เออ ว่าแต่ว่าพวกแกตากกางเกงในกันแบบเนี้ย ดูเด่นเป็นสง่า ไม่อายใครเลยหรือไง
ถ้าไม่ให้ตากระเบียงแล้วจะให้ตากที่ไหน แล้วจะต้องอายใคร เขาก็ตากแบบนี้กันทั้งนั้นแก
แล้วแถวนี้มีโรคจิตขโมยกางเกงในไหมแก พวกแกต้องระวังนะ ฉันเห็นในข่าวเยอะแยะ หอพักอ่ะ ตัวดีเลย
แต่หอนี้ก็ดูปลอดภัยนะ แล้วก็มีแต่นักศึกษาอยู่กันด้วย หรือว่าจะมีโรคจิตมาจากข้างนอก ถ้ามีจริงมันก็เข้ามาไม่ได้หรอก อีกอย่างห้องฉันน่ะอยู่ตั้งชั้นสี่จะมาได้ยังไง มันน่าคุยตรงไหนเนี่ยไอ้กางเกงในเนี่ย เช้าวันจันทร์ฟ้าวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกข่าวร้ายกับอินดี้พิมพี่ ฮะ ว่าไงนะ โจรขโมยกางเกงในของพวกเราไปหมดเลยเหรอ เฮ้ย มีโรคจิตด้วยเหรอเนี่ย แต่ว่าไม่หมดนะ เหลือแต่ของอินดี้ เออ แล้วถามอาร์ตหรือยัง อาร์ตออกจากห้องทีหลังพวกเราอะ ถามอาร์ตแล้ว อาร์ตบอกว่าตอนที่อาร์ตออกมา กางเกงในของเราก็ตากปกติ ฉันว่านะ มันจะต้องขโมยตอนที่พวกเราทุกคนไม่อยู่ในห้องแน่ๆ และที่สำคัญไม่ใช่แค่ห้องเรานะ ห้องข้างๆทั้งสองฝั่งก็โดนขโมยด้วย แสดงว่ามันจะต้องเพ่งเล็งห้องเราแล้วก็ข้างๆห้อง อืม งั้นเย็นนี้เราไปแจ้งเจ้าของหอดีไหม ขอดูกล้องวงจรปิดว่ามีใครน่าสงสัยไหม เราจะมาทำภารกิจปฏิบัติการจับพวกโรคจิตขโมยกางเกงในกัน เมื่อมาถึงหอพัก ฟ้าไปขอเจ้าของหอดูกล้องวงจรปิด ซึ่งบุคคลที่เดินเข้าออกก็ไม่มีใครน่าสงสัยเลย เพราะส่วนใหญ่เป็นผู้ที่พักอาศัยในหอพักแห่งนี้ แต่อินดี้สังเกตเห็นว่ามีเพียงอาร์ตเท่านั้นที่ถือถุงหิ้วใบใหญ่เดินออกมา ซึ่งตอนที่อาร์ตมาที่ห้องนั้นไม่ได้มีข้าวของติดตัวมาด้วย เอ่อ พวกแก ฉันว่านะ อาร์ตอะน่าสงสัยอยู่นะ เฮ้ย ไม่มั้ง อาร์ตมันจะขโมยไปทำไม อาร์ตมันเคยมาค้างกับฉันบ่อยๆ ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย แต่อาร์ตพูดถึงกางเกงในตลอดเลยนะ แค่พูดก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะขโมยปะวะ อีกอย่างอาร์ตมันเป็นเกย์นะเว้ย เป็นไปได้ไหมว่าอาร์ตอะอาจจะอยากลองใส่ แต่ไม่กล้าซื้อ เลยขโมยอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นแบบนั้นจริง มันก็เอาไปแค่ชิ้นสองชิ้นไม่ให้คนสงสัยไม่ดีกว่าเหรอวะ นี่เล่นเอาไปหมดเลย แต่ยกเว้นของอินดี้ ยายพิมพ์ มันก็จริงอย่างที่ฟ้าพูด ฉันก็ไม่อยากจะปรักปรำเพื่อนหรอกนะ เราอะต้องมีหลักฐานก่อน เธอจะหาตัวขโมยได้ยังไง อินดี้เล่าแผนการให้เพื่อนๆฟัง โดยแผนของอินดี้ก็คือจะซ่อนกล้องไว้กับต้นไม้ตรงระเบียง เพื่อให้เห็นราวกางเกงในชัดๆ จากนั้นก็จะชวนอาร์ตมาที่ห้องอีกครั้ง คราวนี้จะตากกางเกงในไว้เยอะๆเลย มันจะได้ผลเหรอ
เราจะพยายามอวดอ้างกางเกงในดึงดูดความสนใจ
เกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยิน อวดอ้างกางเกงในเนี่ยนะ
เออ ก็หาโรคจิตไง ประเด็นคือไม่ได้กล่าวหาอาร์ต แต่เราอะต้องหาโรคจิตที่ขโมยกางเกงในให้ได้ เพราะว่ามันไม่ปลอดภัย อย่าลืมสิว่าเราอะอยู่กับฟ้าแค่ชั่วคราวนะ ต่อไปฟ้าต้องอยู่คนเดียว มันอันตรายมากนะแก
ก็จริง งั้นเอาตามนี้ อินดี้และเพื่อนทำตามแผนที่วางไว้ เมื่อมาถึงที่ห้องก็พบว่ากางเกงในหายอีกแล้ว พอตรวจสอบกล้องดูปรากฏว่าอาร์ตคือคนที่อยู่ในคลิป และกำลังขโมยกางเกงใน ทุกคนตกใจมาก จึงเรียกอาร์ตมาถามหาความจริง อาร์ต ทำไมแกทำแบบนี้วะ ฉันเป็นเพื่อนแกนะเว้ย อาร์ต เธอเป็นโรคจิตเหรอ
อาร์ต ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ทำไปเพราะอะไรอ่ะ เล่าความจริงมา แล้วพวกเราจะรับฟัง
คือ ฉันขอโทษนะทุกคน ฉันไม่ได้ตั้งใจที่ฉันขโมยไปอ่ะ ไม่ใช่เพราะเป็นโรคจิตนะ คือฉันเอาไปขายในเว็บใต้ดินน่ะ
ฮะ
แล้วทำไมเธอต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะอาร์ต
คือว่าฉันดันเอาเงินที่พ่อแม่ส่งให้มาเรียน ไปลงทุนในหุ้น และพอดีมันเจ๊งน่ะ ไม่กล้าบอกที่บ้านด้วย ก็เลยต้องมาขโมยกางเกงในไปขายในเว็บ ให้พวกโรคจิตอีกทีน่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันผิดไปแล้ว
อาร์ต แกรู้ไหมทำแบบเนี้ยมันโดนจับได้เลยนะ เสี่ยงนะแก ถ้าแกเดือดร้อน แกก็บอกฉันสิ เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้วเพื่อน เดี๋ยวฉันจะเก็บเงินมาคืนค่ากางเกงในนะ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกอาร์ต แต่แกอย่าทำอีกนะ ฉันน่ะกลัวว่าแกจะโดนคนอื่นเขาจับได้ แล้วเขาจะเอาไปแจ้งความ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ อีกอย่างนะ แกจะต้องอับอายคน คนอื่นจะคิดว่าแกเป็นโรคจิต แล้วแกนั่นแหละจะลำบาก
ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอีก